สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ คนในสมัยโบราณมักมีความเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง หรือวัตถุมงคล ที่ว่าหากยิ่งหามาได้ยากเท่าไหร่ ก็จะมีอานุภาพมากเท่านั้น ยิ่งมาจากการปลุกเสกของพระเกจิดัง ผู้อยู่ในศีลธรรม ก็จะทำให้ผู้ที่ได้ครอบครอง มีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง วันนี้แอดจะพาสายมูไปย้อนดูเรื่องราวความเชื่อ แล้วก็เปิดประวัติลูกปัดทวารวดี ความงามแห่งอารยธรรมโบราณ จะมีความหมายและความสำคัญอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนในสมัยก่อนนิยมลูกปัดซึ่งทำจากหินมีค่าสีต่างๆมานานแล้ว โดยจะเจาะเป็นรูสำหรับร้อยเป็นเครื่องประดับสวมคอและข้อมือ เพื่อแสดงฐานะและใช้เป็นเครื่องรางด้วย คนอียิปต์โบราณนิยมห้อยลูกปัดกันมาก เพราะถือว่าเมื่อสวมใส่แล้วจะโชคดี คนที่เล่นเครื่องรางลูกปัดแก้วสีเหล่านี้จะรู้สรรพคุณความอาถรรพ์ดี ประสบการณ์ของลูกปัดยุคทวารวดีมีมากมาย ทั้งป้องกันผองภัย ขจัดปัญหาสารพัด ช่วยให้ความรักสมหวัง สำเร็จดังจิตอธิษฐาน นับว่าเป็นลูกแก้วสีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าสร้างมาด้วยความเชื่อความศรัทธา จนคนในยุคปัจจุบันรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ ว่าความหมายของแก้วสีลูกปัดมีมากมาย ขนาดแยกสีของลูกปัดทวารวดีออกมาทั้ง ยี่สิบ สี แต่ละสีมีความหมายอย่างไรนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่งจะเป็นลายนกยูง จะมีหลายสี เรียกอีกอย่างว่าสีนานาชาติ ความหมายของลูกปัดชิ้นนี้คือ จะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จผลทุกอย่าง สอง ลูกปัดทวาหัวเทียน ที่หัวท้ายจะมีสีดำขาวและน้ำตาล ความหมายก็คืออยู่ยงคงกระพัน มีสติปัญญาดี สาม ลูกยอน้ำทิพย์ มีหลายสี มีตารอบด้าน จะรู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า และช่วยให้ค้าขายดี สี่ สีอำพันทอง ช่วยเรื่องการเงินการงานและการค้า ทำให้เงินไหลมาไม่ขาดสาย ห้า คือหยกเขียว อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สุขกายและใจ เป็นมหามงคลเพิ่มพูน หก คือหยกเหลือง เด่นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายดี เจ็ด หยกขาว สีสะอาด ทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ ดูไม่แก่ สดใสและอายุยืน แปด คือสีฟ้าแก่ ฟ้าอ่อน แล้วก็ฟ้าสวิง ความหมายคือร่ำรวยเงินทอง พร้อมญาติมิตร การงาน และการค้าดี เก้า สีเหลืองตองอ่อน เสน่ห์แรง คนรักใคร่ คนรักซื่อตรง สิบ สีน้ำเงินเนื้อกษัตริย์ สีไพริน เด่นด้านมีอำนาจวาสนา สิบเอ็ด คือสีดำทึบ เสริมโชคลาภ กันภัย มนต์ดำ ผีสาง และผู้ที่คิดร้ายต่อเรา สิบสอง สีส้ม หรือส้มเงินแสน คือส้มเรืองแสงนั่นเอง แสงส่องสว่าง นึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน สิบสาม ส้มมันปู เด่นด้านเงินทองและคงกระพัน กันพิษสัตว์ร้าย สิบสี่ สีแดงอิฐ แคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ สิบห้า สีแดง มีโชคลาภ มีอำนาจบารมี บริวารยำเกรง สิบหก สีม่วง คนเมตตา เป็นมหานิยม ผู้คนรักใคร่ นำทรัพย์สินเงินทองมาให้ มีผู้คนอุปถัมภ์ตลอด ช่วยเสริมบารมี สิบเจ็ด สีน้ำผึ้ง ทำให้มีวาสนา สุขกายสุขใจ สดชื่น มีเสน่ห์งามตา สิบแปด สแลน ป้องกันภัย อุบัติเหตุ เสริมเสน่ห์ บริวารรักใคร่ซื่อสัตย์ สิบเก้า เขี้ยวหนุมาน หรือว่าแก้วสารพัดนึก นึกคิดสิ่งใดได้ดั่งใจสมปรารถนาทุกประการ ยี่สิบ อิฐไส้ดำ หรือว่าอิฐหน้าดำ ป้องกันปืน ดาบ หลาว แหลน ธนู หน้าไม้ และอาวุธต่างๆ เด่นด้านอยู่ยงคงกระพัน ใครที่มีอยู่นะคะสำหรับลูกปัดโบราณเหล่านี้ มีวิธีบูชาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตาม ให้สักการะบูชาด้วยธูปเทียน ดอกไม้ และการใส่บาตร กรวดน้ำให้ดวงวิญญาณของผู้เป็นเจ้าของเครื่องรางโบราณนั้น ให้บูชาด้วยธูปห้าดอก พวงมาลัยมะลิสด แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ ก่อนนอนทุกคืนให้อธิษฐานเอาตามความปรารถนา และให้ทำบุญตักบาตรทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จด้วย และควรกรวดน้ำนึกถึงดวงวิญญาณของเจ้าของเดิมของหินนั้น ควรจะล้างหินลูกปัดด้วยน้ำเย็น โดยการเปิดน้ำให้ไหลผ่าน เพื่อให้เกิดพลังเย็น จะทาลูกปัดด้วยน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ ลูกปัดจะมีสีสวยสดใสอยู่เสมอ หากไม่ได้สวมติดตัวเอาไว้ ควรวางลูกปัดเอาไว้บนที่สูง ระวังอย่าให้กระทบกับอะไรแรงๆ เนื่องจากลูกปัดมีอายุมาก เปราะบางและก็แตกง่าย ลูกปัดโบราณเหล่านี้เป็นของหายากค่ะ หากใครมีของแท้เอาไว้ติดตัว ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ จบคลิปในวันนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ